สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวเย็นกันนะคะพี่น้อง
ร้อน
<laughs> ข้าวมันร้อน ค่อยๆกิน ค่อยๆเป่า แล้วก็มีปลาทอดนะคะ มีผักลวกค่ะ มีน้ำพริกค่ะ แล้วก็มียำนะคะ ยำหมูยอค่ะ แล้วก็มีไก่ทอดนะคะสำหรับเด็กๆ แล้วก็มีนี่แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเด็กคนนะ เด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ อ๋อเหรอให้คนนี้เหรอ คนนั้นไม่ต้องดูใช่ไหมอ๋อ โอเค แวบหนึ่งนะหน้าขาววอกเลย <laughs> สวย <laughs> อาบน้ำปรับแป้งหน้าขาววอกเลย กินข้าวด้วยกันนะคะ
ใครพวกมันดู
<laughs> อร่อยไหมกินข้าวอร่อยไหมเออ หนูกินกับอะไรอ่ะ
จำ
อ๋อ กินกับยำ อ่ะ ไก่ทอดก็มีนั่นอ่ะ ไก่ทอด
แต่ผมไม่ชอบ
นะชอบยำใช่ไหมกินชอบกินยำใช่ไหม อ่ะยำหมูยอนะคะ
ไหนลองเติมน้ำมันหน่อย
ช้อนชนกันใครจะมาเนี่ย
จ้าก็ผัดเผ็ด ตักไม่ถึง
ตัวเองก็เอายำไปหาหลานดี เอาแกงออกมาด้านนี้ดิ
คนนี้คนหนึ่งอยู่ตั้ง
<laughs>
อ้าว
เอาถึงอยู่ถึงอยู่ ตัวเองก็มือยาวๆตัวโตแล้วมือยาวๆเอองั้นอ่ะ
มือพี่จะโจมือหนูเล็ก
มาเทียมกันบ่เป็นหนังก็ได้หนังก็ที่
<laughs> กินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยกินหลายๆคน โอ้ตัวเล็กเก่งจังเลยเว้ยกินข้าว เดี๋ยวตัวเล็กเขากินข้าว <laughs> ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ <laughs> เออเดี๋ยวจะมาด้านนี้ละ <laughs> ตัวเล็กมันบอกถ่ายด้านนี้มั่ง อ่ะฝั่งนี้ก็ยิ้มหน่อย เออ ยิ้มอ่ะ เออ ไม่เห็นหรอก ไม่ให้เห็นหน้าขาวหรอก <laughs>
เอาเลย
โอ้กินข้าวคำใหญ่เว้ยตัวเล็ก
มีตัวมดแดงด้วยเหรอ
เออ มีไข่มดแดง มีตัวมดแดงด้วย แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ตอนนี้กินปลาทอดด้วย เอาถึงไหมปลาทอดอ่ะ เอา ไม่ดูก้างบอก
ไปเลยป้าตุ่ม
ขำ
ขำหน้าเขาเนาะ
ก็ดูหน้ามันดิ ดูหน้าเลย ดูหน้าตัวเล็ก
ขาวจ้วกเลย
แม่มึงเห็นไงจริงๆ
ปะแป้งหน้าขาวบอกเลยอาบน้ำเสร็จ กินเก่งด้วยนะตัวเล็กกินเก่งด้วยนะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
หน้าขาวน้องตลกเลย หน้าขาวจะผี หน้าขาวจะผีอีก ผีเลือดลำ ทำไมพี่ไม่ชอบทาแป้งอะ
ถามพี่สิ
ทำไม